ว่าหมามาทั้งรถตัวหมาตัวนี้
มาเยอะจริงลุง ดูดิดิวิ่งไล่กัน โอ้ โอ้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 
ออกได้ยังท่อออกได้หมดยัง ยังก็จะมันหาน้ำมันหนักมันกอดไม่ออกไม่ออก มึงทั้งนี้เอา
โอเชแคมปิ้งนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ โอเชลแคมปิ้ง ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่นี่คิดค่าบริการ ถ้ามาตกปลา ไปเช้าเย็นกลับ คิดค่าบริการคนละ ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าค้างคืนก็คิด คนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ มีห้องน้ำบริการนะครับ แต่ว่าห้องน้ำไม่ได้อาบน้ำอุ่นนะครับ เป็นห้องน้ำปกติ ทำแบบบ้านๆนะครับ มาดูเขาตกปลากัน มาดูกันว่าเขาได้ปลากันไหมนะครับ โอ้ มีคนหนึ่งมีเบ็ดสี่ห้าคัน ได้ปลาไหมครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ได้ปลาไหมเอ่ย
ยังเลยครับเพิ่งมาถึงครับ
มีบ่ เพิ่งมาบ่ครับ
ครับ
มาเช้าเย็นกลับบ่พี่ บ่ได้ค้างคืน
อ๋อว่าจะนอน
เอานอนข้าง
ครับผม
เอาเบ็ดมาจากอัน
หกคันครับ
เหยื่อ เหยื่ออะไรคะนี่
เหยื่อทั่วไปนั่นแหละครับ
อืม
ครับ
เคยมาก่อนปะ
เคยมาอยู่ครับ
เหรอ พี่นี่กำลังทำเหยื่อเหรอครับ
ก็เหมือนกันนะครับทั่วไป
ปั้นเหยื่อ
ปั้นเหยื่อ
เออ ปั้นเหยื่อ เคยมาที่นี่ไหม
เคยครับ
ได้ปลาอย่างครั้งก่อน
ปลานิลปลาตะเพียน
ปลานิลปลาตะเพียน โอ้ บรรยากาศฟินมากเลย บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ประมาณยี่สิบโล
เออ อยู่อำเภอปักธงชัยนี่เหรอ
ใช่ครับ
เออ บรรยากาศดีๆเนาะ ค้างคืนไหมครับอย่างงี้
ค้างครับ
อืม โอ้ มีคนมาค้างคืน เพราะเขามีครัวด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะเขามีเบ็ดหลายคันนะครับ แต่ละคน บรรยากาศฟินฟิน โอเชลแคมป์นะครับ ได้ปลาบ้างไหมครับ ได้ปลายังครับ
ได้แล้วครับ
เขาเบิ่งเนี่ย <laughs> มีปลา
นู่นพี่ลึก
อยู่ในนั้นเหรอได้ได้ปลายังไง
ครับ ปลาตะเพียน
เออ ปลาตะเพียน พี่เคยมาไหมที่นี่
เคยสองครั้งนะครับ
แล้วครับ ครั้งที่ก่อนก็ได้ปลายังนี่พี่
เมื่อก่อนก็ตะเพียนเหมือนกัน
ฟินเวอร์เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูปลากัน ได้ปลาไหมครับพี่
ปลานิลครับ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยเอามาดูปลา ว้าวว้าวว้าวปลานิลตัวใหญ่ ธรรมชาติเนาะ
ครับ
ที่มาตกบ่อยไหม
ก็ว่างก็มาครับ
เหรอ
อยู่ไม่ไกล
เออเขาดูปลานิล
ครับ
ครั้งก่อนได้ปลาอะไรครับ
ก็ส่วนปลานิลเนี่ยครับปลานิลปลาตะเพียน
เหรอขอดูปลานิลนะครับ วันนี้ได้กี่ตัวแล้วพี่
ได้ปลานิลตัวแรกอยู่เลยครับ
เพิ่งมาเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่ครับมาตอนเช้า
ค้างคืนไหม
ไม่ได้ข้างครับ
บ้านอยู่แถวนี้บอกครับ
อยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ ต้องเอาใส่ตรงนั้นไปในน้ำใช่ไหม
ใช่ครับมันจะไม่ตาย
โอ้โห บรรยากาศดีดีวันหลังจะต้องมา อยู่ติดกันเลยนะครับ สองที่ติดกันเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ที่นี่คือโอเชลแคมป์เนาะ อยู่ข้างๆกับบลาบลาแคมป์นะครับ ก็คุณลุงเทเขาก็ทำแบบบ้านๆของเขานะครับ ธรรมชาติบำบัด ที่นี่คิดค่าบริการค้างคืนหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีห้องน้ำให้ แต่ถ้าเกิดว่าไปเช้าเย็นกลับคิดแค่ห้าสิบบาทนะครับ อ่างเก็บน้ำชื่อลำลำสำลายนะครับ ลำสำลาย อ่า ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์กดเลิฟให้ Thana PhaPloen ด้วยนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ See you next clip bye bye.